สวัสดีครับนี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับวันนี้ก็มีข่าวสารมากมายมาฝากกันเช่นเคยนะครับแต่ก่อนที่จะไปฟังข่าวสารกันวันนี้ขอฝากโปรโมชั่นดีๆจากเกรเน่กราโนล่ากันก่อนนะครับรู้หรือยังครับว่าโคลอนมีซีเรียลกราโนล่าแล้วนะครับเกรเน่เจ้าของกราโนล่าบาร์อันดับหนึ่งที่ร่วม collab กับโคลอนออกมาเป็นซีเรียลกราโนล่าเจ้าแรกของโลกเลยครับโดยมี 3 รสชาติก็คือรสครีมช็อกโกแลตรสครีมสตรอเบอรี่และรสครีมครับซึ่งในแต่ละถ้วยเนี่ยมีโคลอนที่เป็นบิสกิตโรลอยู่ในถ้วยด้วยน่ากินมากเลยนะครับดูที่สำคัญนะครับยังคงมีกราโนล่าที่ถูกคัดสรรมาอย่างดีอย่างข้าวพองที่ทำมาจากข้าวโอ๊ตเต็มเมล็ดนะครับผสมอัลมอนด์และเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับกินได้ง่ายๆอร่อยได้ทุกที่ไปอุดหนุนทั้ง 3 รสชาติได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาเพียงชิ้นละ 20 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหากันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องใหม่ของเราด้วยนะครับนั่นก็คือช่อง Think Curve คิดไซด์โค้งนะครับเป็นช่องใหม่แต่ว่ายังใช้ชื่อเดิมอยู่นะครับก็ยังคงสโลแกนครับบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งครับ
วันนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตของวงการฟุตบอลไทยเลยนะครับในช่วงตลาดเลก 2 ของฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับพวกเขาต้องเจอข่าวร้ายรับปีใหม่นะครับเนื่องจากธีรศิลป์แดงดาดาวยิงตัวเก่งได้รับบาดเจ็บหนักตอนซ้อมครับต้องใช้เวลาพักรักษาตัวพักใหญ่เลยนะครับและมันก็ส่งผลต่อการเตรียมทีมของ BG ปทุมในช่วงเลกที่ 2 อย่างใหญ่หลวงเลยครับอย่างที่รู้กันนะครับว่าก่อนหน้านี้ BG ประกาศปล่อยตัวพาทริค กุสตาฟส์สันอีกหนึ่งดาวยิงของทีมไปให้กับเมืองทองยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนะครับหลังนักเตะเนี่ยกลับมาจากการเล่นในลีกญี่ปุ่นกับนาราคลับแต่จากการขาดหายไปของธีรศิลป์ครับทำให้ตอนนี้ BG ต้องเปลี่ยนแผนเตรียมทีมแบบกระทันหันครับเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจนนำมาซึ่งการเปลี่ยนใจไม่ส่งตัวพาทริกไปให้เมืองทองยืมตัวแล้วนะครับแต่จะสลับตัวส่งเมลวิน ลอเรนเซ่นไปให้กับเมืองทองยืมไปใช้งานในเลกที่ 2 แทนนะครับซึ่งเรื่องนี้ถูกรายงานผ่านเพจชัยโกซึ่งพี่ชัยเนี่ยเป็นนักข่าวผู้คร่ำวอดในวงการฟุตบอลไทยของโกประเทศไทยนะครับจริงอยู่ครับว่ามีการประกาศยืนยันการย้ายทีมของทั้งสองฝั่งแล้วนะครับแต่เมืองทองยังไม่ได้ลงทะเบียนชื่อของพาทริกในฐานะนักเตะใหม่ของทีมในช่วงเลกที่ 2 ดังนั้นการยกเลิกดีลยืมตัวพาทริกยังสามารถทำได้นะครับต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้พาทริกกำลังลงเล่นด้วยความมั่นใจสุดๆครับฟอร์มดีในลีกญี่ปุ่นและยังสามารถนำมาต่อยอดในทีมชาติไทยชุดอาเซียนคัพ 2024 ผลิตสกอร์ช่วยทีมช้างศึกได้อย่างต่อเนื่องเลยครับจนกลายมาเป็นความหวังตัวจบสกอร์ในแดนหน้าไปแล้วครับมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่ BG จะมองสถานการณ์ของทีมต่างออกไปครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีธีรศิลป์เป็นหนึ่งในตัวเลือกแล้วครับดังนั้นการเก็บพาทริกที่ฟอร์มกำลังขึ้นหม้อไว้กับทีมต่อไปจึงน่าจะตอบโจทย์การเล่นเกมรุกของทีมได้มากกว่านะครับอีกทั้ง BG เองเนี่ยต้องลงเล่นหลายรายการนะครับโดยในช่วงเลก 2 พวกเขาต้องลงเล่นในศึกสิงคโปร์ครับเพิ่มอีกรายการนะครับซึ่งโปรแกรมทับซ้อนกับไทยลีกด้วยแต่ BG ยืนยันตั้งแต่ตอนก่อนเปิดฤดูกาลแล้วนะครับว่าจะไม่เลื่อนโปรแกรมไทยลีกแน่นอนแต่จะใช้วิธีแบ่งทีมไปแข่ง2ชุดแทนดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีนักเตะอยู่ในสควอตเพียงพอนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาของฟุตบอลครับยิ่งกับฟุตบอลไทยแล้วด้วยเนี่ยยิ่งต้องบอกว่าอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับยังจำดีลของอดิศักดิ์กับเกษตรศาสตร์แล้วก็ชลบุรีได้หรือเปล่าครับอย่างที่ผมเคยบอกไปเลยครับตราบใดที่ตลาดนักเตะยังไม่ปิดอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับซึ่งในเคสของพาทริก กุสตาฟส์สันก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ยืนยันคำพูดนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับเชื่อว่าแฟนบอล BG ส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการตัดสินใจครั้งนี้ของสโมสรนะครับเพราะว่าตอนนี้พาทริกเติบโตขึ้นมากฝีเท้าก็พัฒนารุดหน้าขึ้นไปยกระดับตัวเองขึ้นมาจนสามารถเป็นที่พึ่งพาได้ซึ่งต้องรอดูนะครับว่าพาทริกในสีเสื้อของ BG จะสามารถระเบิดฟอร์มเก่งเหมือนตอนเล่นในทีมชาติออกมาได้หรือเปล่านะครับ นอกจากจะเก็บพาทริกไว้กับทีมต่อไปแล้วนะครับเมื่อวานนี้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดยังเปิดตัวนักเตะใหม่โควต้าต่างชาติอย่างวังมยองฮยองนะครับเกมรับสัญชาติเกาหลีใต้วัย 23 ปีครับดีกรีทีมชาติเยาวชนโสมขาวเข้ามาร่วมทีมด้วยนะครับนี่ถือว่าเป็นดีลประวัติศาสตร์ของ BG เลยนะครับเพราะก่อนหน้านี้พวกเขาไม่เคยมีนักเตะเกาหลีใต้อยู่ในทีมมาก่อนครับวังมยองฮยองนะครับถือว่าเป็นแข้งเกาหลีใต้คนแรกของทีมซึ่งแน่นอนว่าเขาต้องเข้ามาพร้อมกับความกดดันนะครับและเหตุผลที่ BG ตัดสินใจคว้ามยองฮยองนะครับข้อแรกเลยคือส่วนสูง 190 เซนติเมตรนะครับอย่างที่รู้กันครับว่าสเปคกองหลังของ BG ต้องสูงไว้ก่อนอย่างคริสติยองโกมิสแล้วก็เซดินเอ็นดีเอเย่นะครับที่ถือว่าเป็นหอคอยคู่ของเกมรับ BG ชุดนี้จริงอยู่ครับวังมยองฮยองนะครับจะไม่เคยมีประสบการณ์เล่นในฟุตบอลลีกอาชีพของเกาหลีใต้มาก่อนทั้งในระดับเคลีก1แล้วก็เคลีก2ตอนอยู่กับชุนนำดราก้อนแล้วก็ซูวอนซัมซุงบลูวิงก็ไม่ได้รับโอกาสลงสนามนะครับแต่เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตอนเข้ามาทดสอบฝีเท้ากับทีมจนสร้างความประทับใจให้กับทีมเทคนิคของ BG เป็นอย่างมากเลยครับด้วยสไตล์การเล่นเกมรับที่ตอบโจทย์แท็กติกของทีมในเวลานี้ BG จึงตัดสินใจมอบสัญญาให้กับวังมยองฮยองนะครับซึ่งต้องรอดูกันว่าเมื่อลงสนามแล้วเขาจะสามารถแสดงศักยภาพออกมาได้เหมือนตอนอยู่ในสนามซ้อมหรือเปล่านะครับ BG ไม่ได้เสริมแข้งต่างชาติแค่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าพวกเขายังมีโควต้าเปลี่ยนรายชื่อแข้งต่างชาติในตลาดรอบนี้ได้อีกรายครับ และผมก็ได้ยินแว่วๆมานะครับว่า BG เนี่ยถูกใจนักเตะเอเชียอยู่คนหนึ่งครับที่มา test พร้อมกับฮวังมยองฮยองนี่แหละครับ ซึ่งนักเตะคนนี้เคยมีดีกรีผ่านการลงเล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐมาแล้วนะครับ ซึ่งเขาก็เป็นอีกรายที่ทำผลงานเข้าตาทีมสตาฟ BG จนได้รับสัญญา ก็ไปดูกันตอนเปิดตัวแล้วกันนะครับว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร ส่วนอนาคตของเฟรดดี้ อัลวาเรสครับได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าเขาจะอยู่กับ BG ปทุมต่อไปในเลกที่ 2 แน่นอนนะครับหลังต่อสัญญากับทีมออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าฟอร์มการเล่นของเขาจะ drop ลงเมื่อเทียบกับฤดูกาลก่อน ไม่ได้เป็นตัวหลักเหมือนอย่างที่เคย แต่ทุกครั้งที่มีโอกาสลงสนาม เขาก็ยังช่วยสร้างสรรค์เกมรุกได้ดีนะครับ โดยเฉพาะจังหวะการเล่นลูกนิ่งที่สุดอันตราย ซึ่งถือเป็นอาวุธสำคัญในยามที่ทีมต้องการประตูนะครับ ยังไม่หมดเท่านั้นครับ อีกหนึ่งดีลเซอร์ไพรส์ของ BG ก็คือพวกเขาตกลงปล่อยชินภัทร ลีเอาะกองหลังของทีมไปให้กับราชบุรี FC ด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลแล้วครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจนะครับ เพราะว่าชินภัทรถือเป็นกำลังหลักของ BG ในช่วงเลกแรก แต่ BG ก็ได้วังมยองฮยองเข้ามาเสริมเกมรับแทนแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูกันว่าปราการหลังชาวเกาหลี จะทำหน้าที่ทดแทนชินภัทรได้ดีขนาดไหนครับตัดมาที่เมืองทองยูไนเต็ดกันบ้างนะครับแน่นอนว่าพวกเขาได้รับผลกระทบเต็มๆจากการที่ BG เปลี่ยนแผนส่งตัวเมลวิน ลอเรนเซนมาให้ครับเพราะว่ากฎของไทยลีกอนุญาตให้เปลี่ยนแปลงรายชื่อนักเตะต่างชาติได้แค่ 2 คนเท่านั้นในตลาดนักเตะรอบเลก 2 นะครับแต่พวกเขามีนักเตะต่างชาติที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนอยู่ในมือ 3 รายครับคนแรกคือฮงจองออนนะครับแนวรับชาวเกาหลีใต้วัย 30 ปี ซึ่งเมืองทองเซ็นมาแบบไม่มีค่าตัวนะครับหลังนักเตะกำลังจะหมดสัญญากับแดจอนซิติเซนต้นสังกัดในเคลีกในวันที่ 7 มกราคมนี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเสริมทัพที่ฉลาดของเมืองทองในตลาดรอบนี้เลยครับด้วยความที่พวกเขาต้องลงเล่นหลายรายการโดยเฉพาะ AFC Champions League 2 ที่ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์และมีโอกาสไปไกลในถ้วยนี้ด้วยนะครับเพราะเจอกับ Lion City Sailor สโมสรจากสิงคโปร์พวกเขาจำเป็นต้องเสริมขุมกำลังเชิงลึกให้เพียงพอกับแมตช์แข่งขันนะครับ ฮงจองออนถือว่าเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ครับนอกจากจะเล่นเซนเตอร์แบ็กได้แล้วเขายังสามารถเล่นกองกลางตัวรับได้ด้วยนะครับเพราะเคยเล่นเป็นปีกกับกองหน้ามาจนถึงชั้นมัธยมปลายทำให้เขาใช้เท้าได้ดีกว่ากองหลังทั่วไปเซตบอลดียืนตำแหน่งเป็นเรียกว่าเมืองทองเซ็นมาคนเดียวแต่เหมือนได้นักเตะ2คนเลยนะครับคนที่2ก็คือวิลเลียน พ็อพครับที่กลับมาจากสัญญายืมตัวกับเซี่ยงไฮ้พอร์ตคนนี้ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะครับว่ายอดเยี่ยมขนาดไหนเพราะเขาพิสูจน์ให้แฟนบอลกิเลนผยองเห็นแล้วว่าเขาเป็นที่พึ่งพาในแผงเกมรุกของทีมได้เสมอครับด้วยสถิติยิงประตูแล้วก็แอสซิสต์แบบเป็นกอบเป็นกำการมีพ็อปอยู่ในแนวหน้าสามารถสร้างความแตกต่างให้กับเมืองทองได้นะครับข้อดีของพ็อปอีกอย่างก็คือเขาไม่จำเป็นต้องปรับตัวอะไรเลยครับเพราะรู้จักสภาพแวดล้อมของสโมสรดีอยู่แล้วจะมีแค่แท็กติกของโค้ชจิโน่ที่อาจจะต้องใช้เวลาทำความเข้าใจแต่นักเตะคลาสระดับพ็อปไม่น่าจะใช้เวลานานนะครับซึ่งปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการเข้ามาของเขาจะทำให้เกมรุกของเมืองทองน่ากลัวขึ้นเยอะเลยครับส่วนคนที่3นะครับก็คือเมลวิน ลอเรนเซนกองหน้าชาวเยอรมันที่ BG ส่งมาให้ยืมแทนพาทริกนั่นแหละครับซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่เมืองทองจำเป็นต้องเสริมในเลขที่2นะครับเพราะว่าปล่อยเฟลิซิโอบราวน์ออกจากทีมไปแล้วทำให้ตอนนี้เหลือแค่ปรเมศอาจวิไลกับเอมิลโรบักเป็นตัวเลือกในแดนหน้านะครับและเมื่อดูโปรแกรมที่ต้องลงเล่นทั้งถ้วยในประเทศแล้วก็ถ้วยนอกประเทศนะครับต้องบอกตามตรงว่ากองหน้าแค่2คนไม่พอใช้งานนะครับเพราะเกิดมีคนใดคนหนึ่งเจ็บไปนี่ยุ่งแน่ๆครับจริงอยู่ว่าฟอร์มการเล่นของโรเรนเซนในสีเสื้อ BG จะไม่เปรี้ยงอย่างที่หวังนะครับทำไปได้แค่2ประตูจาก13เกมแต่ด้วยดีกรีแบบเขาที่เคยผ่านการเล่นในบุนเดสลีกากับแวร์เดอร์เบรเมนหากเขาปรับตัวเข้ากับระบบของจิโน่เลเตรี่ก็มีโอกาสติดลมบนสูงเลยนะครับถึงแม้ว่ารูปร่างจะใหญ่แต่ก็มีความไวฉีกออกมารับบอลด้านข้างได้ซึ่งน่าจะเพิ่มมิติเกมรุกของเมืองทองได้มากกว่าตอนมีเฟลิซิโอบราวน์ที่มักจะเลือกยืนกลางมุ้งปักหลักรอยิงประตูอย่างเดียวนะครับปกติตลาดซื้อขายนักเตะรอบ2ก็เป็นอะไรที่ยากอยู่แล้วนะครับเพราะสโมสรต้องเลือกนักเตะภายใต้ข้อจำกัดต่างๆและต้องคำนึงถึงความน่าจะเป็นในทุกรูปแบบเพื่อเลือกนักเตะที่สามารถตอบโจทย์แผนการเล่นในช่วงครึ่งฤดูกาลของทีมได้มากที่สุดนะครับบางทีตัดสินใจเลือกนักเตะพลาดนิดเดียวอาจส่งผลใหญ่หลวงถึงผลลัพธ์ในช่วงบั้นปลายของฤดูกาลได้เลยครับแต่ในเคสของเมืองทองต้องลำบากใจมากกว่าเดิมเป็นเท่าตัวนะครับเพราะพวกเขา มี 3 แข้งต่างชาติที่มีดีในแบบของตัวเอง มีฟังก์ชันที่เข้ามาช่วยทีมแตกต่างกัน แต่กลับมีโควต้าเปลี่ยนลงเล่นในเกมไทยลีกได้แค่ 2 ที่นั่งเท่านั้นนะครับ ใครสามารถเข้ามายกระดับทีมได้ ตำแหน่งที่ทีมต้องการ ใครจะเข้ามาเติมเต็มระบบของทีมได้จริงๆ นี่คือโจทย์ใหญ่ของจิโน่เลตเตอรี่ครับ และผู้บริหารเมืองทองต้องคิดให้แตกนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าหากเมืองทองเลือก 2 คนลงเล่นในไทยลีกแล้ว อีกคนต้องย้ายออกจากทีมนะครับ เพราะว่าพวกเขาอาจจะเอาอีกคนสลับหมุนเวียนไปเล่นในถ้วยอื่นก็ได้ เพราะต้องอย่าลืมนะครับว่าฟุตบอลถ้วยสโมสรเอเชีย ไม่ได้จำกัดโควต้านักเตะต่างชาติครับ ดังนั้นเมืองทองที่มีโปรแกรมดวลกับไลออนซิตี้เซเลอร์ในรอบน็อกเอาท์สามารถยกอีกคนไปช่วยในรายการนี้ได้ หรือบอลถ้วยในประเทศก็ได้นะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้ว เมืองทองจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นต่างชาติอย่างไรครับ ฮงจองออน วิลเลียน พ็อป หรือเมลวิน ลอเรนเซ่น ใครจะเป็น 2 ผู้โชคดีที่ได้รับเลือกลงเล่นในไทยลีก เราจะได้รู้กันในเร็วๆนี้นะครับมากันที่ฝั่งบุรีรัมย์กันนิดนึงนะครับ หลังจากช่วงที่ผ่านมาพวกเขาซุ่มเสริมขุมกำลังในส่วนของชุดใหญ่ รวมถึงผ่องถ่ายบรรดาดาวรุ่งให้มีเวทีลงเล่นในเลกที่ 2 นะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยทีมตัดสินใจดึงแม็กซ์ปีเตอร์ครีเวแนวรับลูกครึ่งไทยออสเตรเลียกลับมาสู่ทีมในเลกที่ 2 แล้วนะครับ โดยแม็กซ์ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวหลักของนครปฐมยูไนเต็ดในเลกแรกถึง 12 เกมเลยนะครับ ซึ่งถือว่าการกลับมาครั้งนี้คือการกลับสู่บ้านที่แท้จริงครับ เพราะว่าตั้งแต่เข้ามาอยู่ชายคาปราสาทสายฟ้าเนี่ยเจ้าตัวมีโอกาสลงสนามไปเพียง 5 นาทีเท่านั้นในฐานะตัวสำรองนะครับ ในเกมที่ถล่มโปลิศเทโร 4-1 เมื่อไทยลีกซีซั่น 2022 ถึง 2023 ก่อนจะถูกยืมตัวไปเล่นกับหลายต่อหลายทีม ไล่ตั้งแต่ขอนแก่นยูไนเต็ด สมุทรปราการ FC เชียงใหม่ยูไนเต็ด อ่างทอง FC ขอนแก่น FC โปลิศเทโร และล่าสุดกับนครปฐมยูไนเต็ดนะครับยิ่งกับสถานการณ์ของบุรีรัมย์เองที่มีเกมการแข่งขันหลายถ้วย และแต่ละถ้วยเองทีมก็ตั้งเป้าหมายที่จะคว้าแชมป์และทำผลงานให้ดีที่สุด ซึ่งมันจำเป็นที่จะต้องใช้งานแข้งที่มีประสบการณ์ และเข้ากับวิธีการเข้ามาหมุนเวียนกันภายในทีมนะครับ ซึ่งในตลาดแข้งรอบนี้บุรีรัมย์เสริมทัพไม่น้อยนะครับ ทั้งฉัตรชัยบุตรพรหม สุพนัทเหมือนตาที่ดึงตัวกลับมา ปีเตอร์ซูล โกมยองซอก และก็มาตินโบอากี้ก็น่าจะทำให้สควอตผู้เล่นของบุรีรัมย์มีความแตกต่าง และพร้อมที่จะสู้ศึกในเลกที่ 2 ที่ทีมมีเป้าหมายปิดจ็อบแชมป์ทุกถ้วยให้ได้นะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าแม็กซ์ปีเตอร์ครีเวจะสามารถสอดแทรกเป็นแข้งหมุนเวียนคนสำคัญในถิ่นปราสาทสายฟ้า กับการกลับมาสู่บ้านจริงๆอีกครั้ง หรือว่าจะกลับไปพเนจรกับหลายๆทีมอีกครั้งเหมือนอย่างที่ผ่านมานะครับมาทิ้งท้ายกันที่ดีลของ PT ประจวบกันบ้างนะครับ หลังได้ฤกษ์เปิดตัวเจสเปอร์นิวโฮมแนวรับดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์เข้ามาเสริมทีมในเลกที่ 2 แล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่านี่คือแผนการเสริมทีมในเลกที่ 2 ที่โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐกุนซือของทีม พยายามจะเปลี่ยนแปลงเพื่อเสริมทีมให้ดีขึ้นหลังจากเลกแรกที่ทำผลงานได้ดีถึงขั้นติดท็อป 5 และมีลุ้นไปเล่นฟุตบอลเอเชีย ซึ่งฝั่งของนายกเกียร์ทรงเกียรติลิ้มอรุณรักษ์ประธานสโมสรก็ไฟเขียวให้โค้ชเตี้ยได้เสริมทัพอย่างเต็มที่ในเลกที่ 2 เลยครับขณะเดียวกันการย้ายมาของนิวโฮมก็เป็นการย้ายที่ประจวบไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวนะครับหลังสัญญาของเจ้าตัวกับอดีตต้นสังกัดอย่างเปรัก หมดสัญญาพอดี และทีมไม่ได้ต่อสัญญาตัวเขาครับ ซึ่งนีโฮมเองก็มีประสบการณ์ในการเล่นไทยลีกกับเมืองทองยูไนเต็ดมาแล้ว ซึ่งด้วยดีกรีที่ผ่านการเล่นในลีกยุโรป ก็น่าจะเข้ามาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในเกมรับ ที่ต้องบอกว่าในเลกแรกเองก็ดีอยู่แล้วครับ ทั้งอามีอาลีเชกินีแอตอนติราบัสซี่ และก็ปวีตันทเตมีนะครับ แต่ต้องไม่ลืมว่าในเลกที่ 2 จะมีโปรแกรมแข่งที่ถี่และมาก ซึ่งพีทีประจวบกับช่วงเวลานี้ พวกเขามีโอกาสคิดฝันได้ไกลกว่าการจบท็อป 5 ครับ นี่จะเป็นสิ่งที่โค้ชเตี้ย แล้วก็นายกเกียร์คงมองแล้วว่าการมีผู้เล่นที่สามารถหมุนเวียนและใช้งานได้ในระบบแท็กติกเดียวกันเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับซึ่งฟอร์มของเขากับเปรักก็เป็นผู้เล่นอีกรายที่ได้รับโอกาสลงสนามบ่อยเลยนะครับ ลงไป 15 จาก 17 เกม โดยใน 15 เกม ก็มีถึง 12 เกม ที่ลงเป็น 11 ตัวจริง ซึ่งตอกย้ำว่าคุณภาพของเขายังมีดีพอ และสามารถหมุนเวียนเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเกมรับในทีม 3 อ่าวได้อย่างแน่นอนนะครับ โดยนีโฮมจะสวมเสื้อหมายเลข 15 ให้กับทีมในช่วงเลกที่ 2 นี้นะครับ ซึ่งต้องมาจับตาดูกันว่า PT ประจวบที่ฟอร์มในเลกแรก พวกเขาทำผลงานได้ดีแบบเหลือเชื่อ พอเสริมทัพได้แข้งต่างชาติฝีเท้าดี ทั้งนีโฮมหรือว่าในแนวรุกอย่างคริกอร์โมราเอสที่มาจากบุรีรัมย์ด้วยสัญญายืมตัว และการลงทุนคว้าตัวอันเดรียฟิลิโปวิชที่พกดีกรีอดีตเด็กปั้นยูเวนตุสมาล่าตาข่ายเนี่ยจะส่งทีมจบซีซั่นด้วยผลงานแบบไหน ตรงนี้ก็ต้องมาติดตามกันนะครับ
และทั้งหมดนี้คือเนื้อหาของคิดไซด์โค้งในวันนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งนะครับ นี่เป็นช่องใหม่ของเรา แต่ว่ายังใช้ชื่อเดิมนะครับ Think Curve คิดไซด์โค้ง ฝากไว้ด้วยนะครับ เติบโตไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ